ปุ้ย วัสมนช่างปรีชา
สรุปข่าวใหญ่รอบวันทั้งไทยและต่างประเทศ
ต้น ปฏิภาณยุวนวานิช
ถึงพื้นที่เห็นของจริง
และเสริมทัพความแกร่งด้วยผู้ชนะเลิศด้านผู้ประกาศจาก The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen ปอด สรันรักสุขศรี
ครบทุกด้าน สั้นกระชับ
จอย สจีคันธยศ
ย่อยข่าวยากให้เข้าใจง่าย
พร้อมผนึกพลังสี่ผู้ประกาศ เพิ่มความเข้มข้นและครบรสของคุณผู้ชม ข่าวเย็นอมรินทร์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเริ่ม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ที่นี่อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้พฤหัสบดี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
อืม
วันนี้พฤหัสเนาะ
ใช่ ทำไมอ่ะ
ยังอยู่วันพุธ
เออ
<laughs> ยังไม่กลับจากเมื่อวาน
ไม่คุณผู้ชมเข้าใจความเป็นสีเขียวอ่อนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่อ่อนนะอันนี้
ทีมงานบอกว่านี่คือทีมสีเขียวอ่อน
ไม่อ่อนนะคะเนี่ย
อันนี้ โอ้โห
แต่งตัวเป็นธรรมชาติสีเหมือนใบไม้หน้าบ้าน
เหรอ
โอ้โฮใบไม้เรืองแสงเลยนะคะเนี่ยแบบนี้
อันนี้มัน shocking shocking green ใช่ไหมฮะ
เออไปยืนกลางสี่แยกยังเห็นเลย
เออใช่
อยากให้คุณผู้ชมได้ตื่นมานะคะ แล้วก็ได้เห็นอะไรที่มันสว่างสว่างจะได้ตื่นเต็มตาพร้อมออกไปทำงาน
เออ
ใกล้จะวันศุกร์และใจร่มๆส่งกำลังใจให้กันค่ะแต่ว่าก่อนจะออกไปทำงานถ้าเกิดว่าใครใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
อย่างถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งอย่างหมวกกันน็อก
อืม ใช่
อืม
จริงๆนะถ้ารถใหญ่ก็ต้องคาดเข็มขัด
ช่วย save
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกสำคัญมากแต่สาวคนนี้เธอไม่ได้สวมหมวกกันน็อกค่ะ
ดูจากการชนเนี่ยเหมือนจะดูขับมาไม่เร็วนะแต่ว่าด้วยความที่ไม่สวมหมวกกันน็อกก็เลยทำให้ถึงแก่ชีวิตขนาดนี้เลยค่ะในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมีเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะคะเราก็เห็นกันอยู่ในข่าวกันเป็นประจำแต่ว่าที่ปลวกแดงจังหวัดระยองชาวบ้านเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอาถรรพ์จอมปลวกค่ะ
อืม เออ
นี่เลยค่ะ
นี่เลยแหละใช้ได้จริงเลย
ครับ
เออแล้วไม่
อบรมไฟไหม้อย่างเราอ่ะ
ยังไม่เคยเลยค่ะพี่กิ้ง
เดี๋ยวต้องอบรมนะพนักงานใหม่อ่ะ
เออเดี๋ยวต้องอบรม
ต้องมีใช่ไหมคะ
อืม
วิ่งหนีทันป่ะ
<laughs> แหมเรื่องวิ่งนี่ถนัดเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวจังหวะที่เขาจะมีถังแก๊สได้เข้าไปปิดเราส่งตัวแทน ตัวแทนข่าวเช้า
<laughs> ตัวแทนหมู่บ้านไปก่อนเลย
เออเราส่งถังแก๊สไปดับถังแก๊สอีกที
เราจะได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ
เออคือไม่ใช่แค่มีความชำนาญอย่างเดียวนะพี่เขามีสติดีด้วยนะ
ใช
จริงเขาไม่
ที่สามารถควบคุม
่
ตกใจ
สถานการณ์ไว้ได้
อืม
อ่ะคุณผู้ชมขาสลับอารมณ์มาดูเหตุการณ์นี้นิดนึงมาช่วยส่องหน่อยสิว่าขบวนแห่หน้าขบวนนี้ระหว่างน้องม้ากับน้องหมาใครแดนซ์มันกว่ากัน
เล่นน่ารักนะคะอ่ะกลับมาดูบ้านเราร้านค้ากันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมร้านอาหารเนี่ยเขาก็ต้องการอุ่นอาหารให้ร้อนอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยวโอ้ยน้ำไม่ร้อนลวกเส้นยังไงล่ะยังไงต้องน้ำร้อนน้ำซุปสดร้อนๆเนี่ยมันถึงจะคล่องคอแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีถังแก๊สวางอยู่หน้าร้านร้านนี้เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะนึกว่าทำหม้อไฟ
เอ่อให้ให้ญาติเนี่ยกลับมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ค่ะมองแบบนี้แล้วมีคราบคล้ำๆดำๆอยู่ใต้รถเนี่ยนึกว่าน้ำมันเครื่องนะ
เออย้อมสีเอาไว้ไม่ให้ภาพมันดูแล้วหดหู่เกินไปฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือทั้งน้ำเลือดแล้วก็น้ำหนองเลย
อืม
คุณผู้ชมคะไม่รู้ทำไมเพิ่งเปิดมาปีนี้อะไรอะไรมันก็ดูร้อนแรงไปหมดเลยอย่างล่าสุดบิ๊กโจ๊กบุคคลที่หลายคนเห็นตามข่าวว่าช่วยเหลือชาวบ้านบ่อยๆตอนนี้ตัวบิ๊กโจ๊กเองขอใช้คำนี้นะ จะรอดไหมคะ
อ้าว
ตัวตน เงินใหญ่ๆเงินส่วนใหญ่ก็สามร้อยล้านเนี่ย เกินครึ่งเกือบครึ่งเนี่ย ไปสู่ตัวใหญ่ไปญาติพี่น้อง
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine
ใครๆก็อยากได้ส่วนผสมที่ดี จะดียิ่งกว่าถ้าคุ้มค่าด้วย Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
สูตรใหม่ Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา ฉันฉัน ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆไม่ต้องทนใช้ Clear Generation ใหม่คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของ Clear และซุปเปอร์วิตามินสิบเท่า ช่วยปกป้องจากรังแคมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Clear Generation ใหม่ นวัตกรรมสุดล้ำจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน จำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ
ฟินให้สุดกับแมกนัมช็อกโกแลตจากเบลเยียมไอศกรีมวานิลาเนื้อเนียนนุ่มเคลือบช็อกโกแลตจากเบลเยียมหนากรอบพร้อมชิ้นอัลมอนด์แมกนัมอัลมอนด์ฟินให้สุด
กลับมาแล้ววัตสันชิ้นที่สอง
หนึ่งบาท
เฉย ยังเฉยไม่ได้ หนึ่งบาทที่ไม่อยากให้คุณเฉย รีบเลยถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่ร้านวสันต์และวสันต์ออนไลน์เท่านั้น
เป่าดัดทำสี รู้ไหม ยิ่งจัดทรงแกนผมยิ่งอ่อนแอ ขอแนะนำใหม่ Tresemme Keratin Bond Plus ผสานล้านพันธะแกนผม
ให้คุณได้ทวงคืนผมสวย ใหม่ Tresemme Bond Building System
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับก่อนจะไปที่ตำรวจขวัญใจประชาชน
ค่ะ
อืม
บิ๊กโจ๊กมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นก่อนนะครับ ก็คือเพื่อนรักรักกันมาข้ามสามทศวรรษ
โอ้โฮ
รักขนาดไหนสหายรักทักษิณ
ตั้งแต่เด็กเลยไหมนั่นน่ะ
โอ้นี่ไม่เด็กฮะเขาโตแล้ว
เออ
อ๋อเขาโตแล้ว
สามทศวรรษก็สามสิบกว่าปีคบกันมาแบบนี้แล้วเมื่อวานนี้เดินทางข้ามประเทศนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมถึงบ้านจันทร์ส่องล่า จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช
อืม โอ้โฮ
ฮุนเซน
เต็มยศ
เรียกเสียเต็มยศเลยเออ
นี่ป้าหาให้ไม่ได้จริงๆ
เซียนลอตเตอรี่นี่เขาไวจริง ๆ นะ
เนาะ
อืม
เขาไม่ เขาไม่รอแบบ เออ เดี๋ยวบ่าย ๆ ค่อยไป
แล้วเหมาแบบหนึ่งสี่สี่หนึ่งอะไรเงี้ยเอาไปเกลี้ยงเลยนะคะ
เอาหมดเลย
เออแต่ตามตอนนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วนะคะต้องรีบไปเดินหาดูซะหน่อย
อืม ครับ อืม
อ่ะคุณผู้ชมค่ะสลับอารมณ์มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีหนุ่มคนหนึ่งเขาน้อยใจเมียทะเลาะกับเมียเมียหนีหายไปห้าวันสรุปกลับมาอีกทีเจอผัวตัวเองผูกคอดับคาบ้านพักเลยค่ะ
อ้าว
นี่ค่ะคือสภาพศพนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ไปพบค่ะสภาพศพของนายพานุเดชอายุยี่สิบเก้าปีเอง
โอ้โฮ
อยู่ในท่านั่งคอเนี่ยผูกด้วยเหมือนเป็นผ้าห่มอะค่ะเอามาผูกไว้กับขื่อบ้าน
เหรอ เออ อีกแล้วเหรอ
เออ
คือผูกคอตายในท่านั่งอะ
แล้วคือท่านั่งอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการเสียชีวิตเพราะว่ากระดูกหลุดออกจากกระดูกคอหลุดจากศีรษะนะ
โอ
เออ
แต่เกิดขึ้นเพ้ราะขาดอากาศหายใจเขาต้องทรมานขนาดไหน
โอ้โฮ
คือรัดนานอ่ะ
เออแค่ยืนขึ้นเขาก็จะรอดแล้ว
เออ ใช่แล้วค่ะแล้วสภาพศพที่ไปพบนะคะคืออยู่ในลักษณะท่านั่งใส่เสื้อลายกางเกงบ็อกเซอร์ด้านข้างมีเก้าอี้สีฟ้าอยู่หนึ่งตัว
อืม
รักขนาดมีล็อกเก็ตอ่ะ
โอ้แต่ตอนนี้หมดรักแล้วหมดศรัทธา
เออ แต่ก็อยากจะมาทวงถามอีกเหมือนกันว่า เอ้ย แล้วไอ้เรื่องในอดีตจะไม่รื้อฟื้นหน่อยเหรอเออ
โอ้
ทวงถามความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม อันนี้ดูท่าทางแล้วเนี่ย รู้สึกว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะงานเข้านะพี่ต้นเพราะตอนแรกเหมือนกับว่าตัวบิ๊กโจ๊กไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกน้องใช่ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ค่ะ
ลูกน้องโดนคดีไปเกี่ยวกับเว็บพนันมินนี่
ใช่ฮะ
แต่ว่าล่าสุดนั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะครับ เตรียมแจ้งความเอาผิดบิ๊กโจ๊กด้วย
โอ
เพราะต้องเกี่ยวข้องแน่นอน
้
โดนอะไรบ้างมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด มาตรา หนึ่งสี่เก้า เพราะไปพบเส้นทางการเงินนะครับ ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมินนี่ครับ